สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ค่ะครั้งนี้จะเป็นวันเสาร์ที่30กันยายนนะคะแล้วก็วันอาทิตย์ที่1ตุลาคมก่อนเข้ารายการนะคะอาจารย์รักษ์ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะให้เข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai นะคะซึ่งตอนนี้นะเปิดโอกาสให้ท่านได้จับจองเป็นเจ้าของ Wallpaper ชุดเศรษฐีทันใจค่ะที่จะเสริมในเรื่องของความรักการเงินโชคลาภนะคะแล้วก็ยังเสริมความโชคดีให้กับทุกมิติของชีวิตด้วย มีให้เลือกถึง8แบบนะคะแล้วก็ยังมีฤกษ์นะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ทำการเปลี่ยน wallpaper ด้วยนะคะ มาถึงช่วงของการพยากรณ์กันค่ะว่าดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะวันหยุดนี้นะคะสีมงคลจะเป็นสีม่วงดำขาวแล้วก็เขียวนะคะส่วนเรื่องเด่นนะจะเป็นเรื่องการเงินกับโชคลาภค่ะที่พร้อมอกพร้อมใจที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณแต่ในเรื่องงานเนี่ยนะคะอาจจะต้องเจอปัญหารอบด้านนะคะโดยเฉพาะกับในเรื่องของบริวารวันหยุดนี้นะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพไปบ้างค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันอังคารแล้วก็พุธกลางคืนเนี่ย นะคะวันหยุดนี้นะคะสีมงคลจะเป็นสีม่วงสีแดงนะคะน้ำตาลแล้วก็สีฟ้าแล้วจะเด่นในเรื่องของโชคลาภค่ะรวมถึงการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนนะเป็นวันที่คุณจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างของคุณนะคะแต่ในเรื่องบริวารเนี่ยต้องทำใจนะคะเพราะว่ามักจะนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนำปัญหามาให้กับคุณให้แก้ไขได้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยสีมงคลจะเป็นสีฟ้าสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีเขียวแล้ววันหยุดนี้นะคะเด่นค่ะเรื่องการงานนะคะเรียกว่ามีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี ได้รับการตอบรับได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือช่วงนี้จะลงทุนนะก็เห็นกำไรนะคะโชคลาภมีเข้ามาประปรายค่ะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังให้มากคือเรื่องของความรักนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปพูดไปคุยกันในปัญหาของคนอื่นนะคะก็จะมีการแตกคอกันซะเองนะคะจะต้องมีการถกเถียงกันซะเองเพราะฉะนั้นเรื่องของคนอื่นอย่าเอามาพูดคุยค่ะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการงานนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะก็จะเป็นหลวงพ่อสมหวังพระศิวะมหาเทพแล้วก็เทพเจ้ากวนอูนะคะแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเสริมดวงการเงินกับโชคลาภนะคะต้องสักการะบูชาหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะพระอุปคุตแล้วก็พระศิวลีนะคะ สำหรับเครื่องประดับนะคะที่จะเสริมดวงนะคะในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นเพชรหิน tiger eye นะคะแล้วก็เครื่องประดับที่เป็นหยกนะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเครื่องประดับนะคะที่จะนำโชคลาภนำความเป็นมงคลมาให้กับเราค่ะ คนที่เกิดในรอบสัปดาห์นี้นะคะถ้าเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเน้นค่ะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะหรือยารักษาโรคก็ได้อานิสงส์ค่ะจะทำให้เรามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย ส่วนเรื่องของอาหารนะคะที่เราจะใส่บาตรนะคะหรือจะทำบุญก็ดีเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็ดีนะคะขอให้มีเนื้อหมูอยู่ในอาหารค่ะเพราะว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยนะคะก็จะราบรื่นนะคะอุปสรรคต่างๆที่มีก็จะค่อยๆหมดไปนะคะเรียกว่าทุกอย่างมันก็จะมาอย่างหมูๆนั่นแหละนะคะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์นะคะที่30กันยานะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข1เลข8เลข6เลข9เลข5เน้นไปที่เลข1กับเลข8ค่ะชุดจับคู่10 12 13 14 17 08 28 38 48 78แล้วเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่1ตุลาคมนะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข1เลข4เลข8เลข6เลข7เน้นไปที่เลข1กับเลข4ค่ะชุดจับคู่10 12 13 15 19 04 24 34 54 94ก็เป็นทั้ง2วันเลยนะคะทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะนะคะทุกท่านคะอย่าลืมนะคะอาจารย์รักษ์เน้นเสมอเลยว่าการทำบุญการทำทานโดยเฉพาะกับคนที่เขาด้อยโอกาสหรือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเนี่ยมันจะเกิดเป็นอานิสงส์นะคะให้เรามีเงินให้เรามีโชคลาภกลับมานะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ขอบคุณที่ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ